ช่วยปรับ
กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้จินนี่มากินของดองโชว์จ้าพี่น้องจ้า มาเด้อจ้าผู้ใดอยากกินของเปรี้ยวของส้มนำ พริกเกลือจ้าโรยลงไปเลย แค่เห็นก็น้ำลายแตกแล้วพี่น้องจ้า โอ้ย ยั่วยั่วยั่วมาก ยั่วน้ำลาย ยั่วน้ำลาย คนๆให้เข้ากันพี่น้อง ป๊าด องุ่นดอง กับหมากแซวดองพี่น้องจ้า น้ำลายแตกนำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำลายแตก
ใจเย็นใจเย็นบ้านผมมี
<laughs> มาเด้อ มาเด้อ
ฮัลโหล
สดสดเลยจ้า กิน
นะซาร่าบ้านผมมีฮัลโหลคุณช่วยด้วย
ห้ามกินน้ำ ก่อนจะจบคลิป
ขายผ้า
ส้ม ส้มแต่ก็แซ่บพี่น้องจ้า <coughs> น้ำลายแตก ยั่วๆเลย แก้ง่วง แก้ง่วง มาเด้อผู้ใดสิมากินนำ ห้ามกินน้ำจนกว่าจะจบคลิป <coughs> ยั่วบ่พี่น้อง ยั่วมาก ยั่วมาก แซ่บ แก้ง่วง ตาแจ้ง
หลังนายน่ะนายเห็นไหมซาร่า
ตาแจ้ง
ไม่ใช่ซาร่าเขา
หมักแซว
ถามเธอหน่อยเห็นไหมซาร่าข้างหลังเธอน่ะ นั่นแหละซาร่าทำดีมาก ไม่เป็นไร
บ่ปานใดพี่น้องจ๋าหมัก
ฉันจะทำให้ดีที่สุดแล้วกัน ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ นี่นี่นี่คือ
สู้องุ่นบ่ได้
ผมไม่ได้คุย
ซอยซอยองุ่นดีกว่า
โทรศัพท์อยู่ฮัลโหล เน็ตผมมันช้าครับ
สด สดแบบนี้เลย สะใจ
เออช่วยปรับให้มันแรงหน่อย นะครับ แต่ค่าเน็ตผมก็จ่ายทั้งเดือนนะครับ
ห้ามกินน้ำจนกว่าจะจบคลิปน้องจ๋า
นาย
อันตราย จะรู้ว่านรกมีจริง
จ่ายเน็ตฟรีได้ยังไงเราใช้ Wi-Fi ฮัลโหล ไม่ใช่เน็ตฟรีรัฐบาลเราติดเองพ่อหนุ่ม
ยั่ว
นายคิดอะไร เรามีเงินอยู่เราก็ติดเอาฟรีเลยใช้ของรัฐบาล
ห้ามกินน้ำจนกว่าจะจบคลิปมันจ้ะ
อุ้ยเธอจะร้องทำไม โอ้ย
ตาทรงวะ
ยังได้อาสนาคุ
ตาแจ่ม
ไอ้อย่างว่าชื่อกระเด็น พิการนะคุ ชื่อมึงโคตรเท่เลยนะ
ยั่วๆจ้ะยั่วๆเลย
หลังเข้าซาร่า ข้างหน้าเธอนั่นแหละซาร่าเธอไม่ต้องไปยิงอย่างนั้นมันอยู่ในบ้านแล้ว ซาร่าเธอไม่ต้องกดดันหลังเธอน่ะหลังเธอน่ะซาร่าหลังเธอ
อันนี้ บ่เป็นท่าพี่น้อง
เธอแล้ว
ซอยองุ่น องุ่นดองดีกว่า แซ่บกว่าแซ่บกว่า
นายเปิดโซโล่ในหัวหน้าเพื่อน นั่นแหละ
อืม
ไอ้ที่เหยียบแพ้อยู่แล้ว
ยั่วๆเลย
เฮ้ยไม่ต้องด่าเขาเขาเล่นเกมแล้ว ถ้าถ้าจะด่าก็ด่าผม อยากจะเป็นทีมเถอะผมจะค่อยว่า เห็นไหมผมฆ่าเจ้าของเอง
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้จ้ะพี่